สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อพบเจอกับยายดวนคือเก่าเนาะพี่น้อง ช่องยายดวนชวนกินเที่ยว พี่น้องสิเชื่อบ่ เรื่องลางบอกเหตุก่อนรถชนตายนี่ พี่น้องเคยได้ยินบ่ อันเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเด้อ ยายดวนนี่สิเล่าให้ฟัง เว้าย้อนหลังขึ้นไปหลายปีเด้อพี่น้อง ประมาณ 20 ปี 21 ปีนี่ล่ะ ในหมู่บ้านยายดวนนี่ มันเกิดขึ้นแล้วเด้พี่น้อง มันมีคนตายแบบว่า ขับมอเตอร์ไซค์แหม ไปตึกแหพี่น้อง เกิดอุบัติเหตุรถชนตาย ไปกับหมู่เด้ ไปกับหมู่ไปหลายคน เขาเจ้าสิไปตึกแหทางเขื่อน ไปตึกเอาปลา อันว่าปลาหัวขาดแหมพี่น้อง ปลาหยังเขาเจ้าเอิ้นปลาหัวแข็งน่ะแหม ปลาหัวแข็งเขาเจ้าสิเอามาลาบแหม ตึกมาละ ไปได้ปลามาแล้วก็มาขายพี่น้อง นั่นล่ะ เขาเจ้าไปหาตึกแหทอดแหเอาปลาหัวแข็ง ปลาลาบ มื้อนั้นน่ะ คนอยู่บ้านยายดวนนี่ก็ไปเด้ ไปตึกแหน่ะ ไปนำกัน เจ็ดแปดคนไปเป็นกลุ่ม พอประมาณตอนบ่าย บ่ายโมงบ่าย 2 นี่ล่ะ ลมพัดพี่น้อง ลมหัวกุดนี่ โอ้ พัด พัดแฮงแฮง พัดเข้ามาในซอยบ้านยายดวนนี่ล่ะ ก็ไปหยุดอยู่บ้านลาวนั่นล่ะ บ้านผู้ลาวตาย ก็หมุนหมุนหมุนเนาะ คนก็แปลกใจอยู่ว่า เอ้า ลมซะมาแฮงแท้ อันแบบว่า พี่น้องเคยเห็นลมหัวกุดแบบเจ้าพายุใหญ่ๆ บ่ หมุนเลยเด้ บัดนี้ประมาณบ่าย 3 โมง มีคนส่งข่าวว่า อันรถชนลาวตายน่ะแหม ลาวไปทอดแหกับหมู่ไปตึกแหแหม บ่แม่นไกลเด้พี่น้อง ไปตึกแหเขื่อนพุ้นเด้ เขาเจ้านั่นได้หลาย เขาเจ้าเอามอไซค์ไปคนละคันแหม บางคนก็ซ้อนกันไป พอดี เอ้า ตกใจ ยายดวนนั่งอยู่บ้านเนาะก็ตกใจ บัดนี้ คนนี่ก็มาเด้ มาบ้านลาวนั่น มารอรับศพเนาะ มาเบิ่งว่าลาวสิตายลักษณะจั่งใดนะ คอลาวหัก คอหัก ขาหัก พี่น้อง แขนหัก บัดทีนี้คนที่มาน่ะ ชาวบ้านที่มา ก็เลยเว้า ก็เลยเล่าให้ฟังว่า มื้อวานนี่ลาวนั่งกินข้าวนำพวกแต่ข่อยว่าซั่น อันซุมชาวบ้านน่ะเนาะ อันผู้ชายเด้ ลาวเว้าว่ามื้อวานนั่งกินข้าวกับผม กับหมู่พวกหลายคนอยู่ ลาวนั่งกินลาวก็เลยลุก ลาวลุกไปลาวสิไปกินน้ำ เงาลาวนั่นพี่น้อง เงาลาวบ่มีหัวแหม อันเงาที่ลาวลุกไปนี่แหม ลาวเดินไปบัดนี้หัวบ่มีเงานั่น อันคนที่เห็นนี่ ก็เลยหันมาเบิ่งอันโตลาวน่ะแหม โตจริงลาวน่ะแหม เพิ่นมีหัวอยู่นั่นนะ แต่ว่าเงา เงาลาวบ่มีหัว ลาวก็บ่ได้ทักเด้ บ่ได้ทัก บ่ได้ท้วง ก็กินข้าวปกติ กินข้าวไปเฉยปกติ ทีนี้ตอนเช้ามา ลาวสิเตรียมของไปตึกแหน่แหม ไปทอดแหน่แหม ลาวนั่นก็เลยลุกขับรถ สิขับมอไซค์แหม ขับมอไซค์ แล้วก็ได้แห ลาวก็ได้อันของ ลาวก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ คนนั่นสิมาซื้อของร้านค้า ร้านค้าหน้าโรงเรียนนี่เนาะ ลาวก็เลยมอง มองมา ลาวก็ว่าลาวตกใจ ลาวเล่าให้ฟัง เอ้า บ่มีหัว ลาวว่า มีแต่ส่วนอันขานี่ ส่วนขา ส่วนอันร่างกาย ส่วนตน ส่วนโตลาวนี่แหม ขึ้นมาฮอดบ่านี่ บัดนี้ส่วนคอขึ้นมาหาหัวบ่มี อันสตาร์ทมอเตอร์ไซค์แหม อันหัวกุดบ่มีหัวแหม ลาวก็เลยขยี้ตาแบบนี้เนาะ ลาวก็เลยหลับตา ลาวก็ลืมตาขึ้นเบิ่งอีก พัดมีหัวบัดนี้ ตอนลาวเดินมาน่ะ มันบ่มีหัวนั่น ลาวก็จนได้ขยี้ตาเนาะ ขยี้ตาละ ลาวจั่งลืมตาเบิ่งใหม่แหม บัดนี้ลาวก็ว่า เอ้า คือแม่นตาฝาดบ่ ลาวว่าเนาะ ลาวคิดในใจลาวนะ ผู้ลาวเห็นน่ะ บัดนี้สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ไปนั่น หัวบ่มีพี่น้อง อันบิดมอไซค์ ขับมอไซค์ไปนั่นแหม มีแต่ส่วนแขนส่วนขา ขับมอไซค์ออกมา อันออกจากซอยเฮือนนั่นแหม สิไปอันถนนใหญ่นั่นแหม บ่มีหัว เบิ่งแน่ บัดนี้ลาวก็ออกถนนใหญ่ ลาวก็เลี้ยวเด้ เลี้ยวไปบัดนี้ คนอันบ้านเขาเจ้าอยู่เลาะถนนเนาะ มันก็ต้องมองอยู่แล้วว่า อันรถผู้ใดสิไปอันทางใดนั่นนะ รถมันแล่นผ่านถนนใหญ่ เขาบอกว่าลาวขับรถไปนั่นน่ะ หัวลาวบ่มี หัวลาวบ่มี มีแต่ส่วนขาขึ้นมาหาหม่องบ่านี่แหมนี่ ส่วนนี้ขึ้นไปบ่มีหัวเลย เขาก็เลยว่า เอ้า พ่อใหญ่อันนี้ ลาวบ่มีหัว เขาว่าเนาะ เอ้า มันบ่แม่นแนวแล้วเด้อนี่ เขาเจ้าก็เว้าอยู่ บัดนี้พันสิทัก ก็ทักบ่ทัน ลาวขี่มอเตอร์ไซค์ไว ลาวขับมอเตอร์ไซค์ไว มันก็เลยทักบ่ทัน คนเห็นนั่น เห็นลาวบ่มีหัวนั่นสามคน ผู้ที่แรกเห็นแบบว่า เงาลาวบ่มีหัวนั่นแหม เขาเจ้ามาเลยมาเล่าให้ฟังตอนรอเอาศพลาวมาน่ะแหม ผู้ใดก็ว่า เอ้า ก็คือบ่ทักลาวแหน่ ผู้ใดก็บอก คือบ่ทักบ่ท้วงลาวแหน่ เขาเจ้าว่า แบบว่า เขาเจ้าเอิ้นว่า แบบหมายถึงว่า เฮาแบบว่าเฮาเรียกแหม ตะโกนดังๆ แหม เขาเจ้าแบบว่า เว้าง่ายๆ ว่า ภาษาเฮาก็สิว่า จาดเอาลาวน่ะแหม เขาเจ้าเว้าเนาะ คือบ่เอิ้น คือบ่ทัก ทักละทักดังๆ ละว่า เอ้า เจ้าคือบ่มีหัว หัวเจ้าไปไสนั่นนะ ให้ทัก ให้ทักแบบนี้ ให้ตะโกนให้ทักเลย แต่ว่าคนก็บ่ทัก นี่ล่ะเพิ่นว่า ถ้าคันเฮาสมมุติว่าเฮาทักนี่ ทักว่า เอ้า เจ้าคือบ่มีหัว เจ้าอย่าฟ้าวไป จะรีบไปไส อย่าเพิ่งไป กลับมาก่อน เจ้าบ่มีหัวเด้นั่น ข้อยเหลียวเห็นเจ้า มองเห็นเจ้านี่ หัวเจ้าบ่มี เพิ่นว่าให้ทักแบบนี้ แล้วก็แบบว่าขวัญนี่ก็สิบ่ได้ออกจากร่าง เพิ่นเว้า คนโบราณได้เว้านี่ เพิ่นเว้าอยู่งานอันก่อนอันรอเอาศพลาวมาน่ะแหม นี่ล่ะเพิ่นว่าพี่น้อง เพิ่นว่าลางบอกเหตุก่อนตาย ตายโหงพร้อมเด้พี่น้อง ถ้าเป็นแบบนี้เพิ่นว่า ตายโหง ยายดวนก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า มันเป็นเรื่องจริง ถ้าสมมุติว่า ถ้าเห็นไผกะอย่าบ่มีหัว คือเงาบ่มีหัวจั่งซี้ เพิ่นให้ทักให้ท้วงเด้อพี่น้องลูกหลานเด้อ เพิ่นว่า แล้วมันก็สิเคราะห์นี่ก็สิบ่มี เคราะห์ร้ายก็สิกลายเป็นดี หมายถึงว่าคันเฮาทักน่ะแหมพี่น้อง เฮาทักเฮาท้วงทันน่ะแหม จากการว่าสิตายจั่งซี้ก็แบบว่าแค่เจ็บ อันแค่บาดเจ็บเล็กๆ น้อยๆ น่ะนะ เพิ่นเว้า คลิปนี้ก็ยายดวนมาเล่าให้พี่ให้น้องฟัง ว่ามันการเป็นลางบอกเหตุก่อนตายนี่ มันเป็นมีอีหลีพี่น้อง มันเรื่องจริง มันเกิดขึ้นอีหลี แต่ว่าก็ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องไผจะเชื่อบ่เชื่อ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง เฮาจั่งเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับกดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามยายดวน เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายดวน ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง เจอกันคลิปหน้ากับยายดวนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ